สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือ มีดหมอ เทพศาตรา เจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่สะสมแหวงหาคนนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆและถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับเพื่อนๆท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะวันหยุดนี้ผมสามารถที่จะ พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆได้ทั้งวันนะครับ ใครที่นะครับอยากจะได้ข้อมูลก็ลองโทรมาดูได้เลยนะครับ แต่ในกรณีที่นะครับติดต่อผมแล้วไม่ได้รับความสะดวกนะครับ ก็จะมีอีกหลายๆช่องทางนะครับที่จะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้ ติดต่อกันได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ นั่นก็คือนะครับ Facebook Fanpage นะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่ง Facebook Fanpage ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งนะครับก็อยากให้เพื่อนๆได้ เข้าไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ซึ่งใน เพจของเราก็จะนะครับมีวัตถุมงคลนะครับ พร้อมทั้งข้อมูลแน่นๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เข้าไปศึกษานะครับก่อนที่จะสะสมนะครับ ก่อนที่จะบูชาก็เข้าไปศึกษาก่อนนะครับว่า อะไรเป็นยังไงนะครับ ดียังไงหายากยังไงนะครับ รุ่นไหนอะไรยังไงก็ นะครับอาจจะมีสักรุ่นนะครับที่ตรงสเปคตรงใจเพื่อนๆก็ลองทักแอดมินนะครับเข้าไป นะครับ ทำการซื้อขายต่อรองราคากันนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เรานะครับ ราคาราคาปิดอยู่ที่เพื่อนๆเลยนะครับ ซึ่งนะครับ ก็ เมื่อคุณโอนเงินมาแล้วคุณก็ได้ของแน่นอนนะครับ ส่งทุกวันนะครับเพื่อนๆก็ลองเข้าไป นะครับ ดูนะครับว่านะครับ หมายเลขพัสดุนะครับที่เพื่อนๆนะครับ จะได้รับวันไหนอะไรยังไงก็เข้าไปเช็คได้นะครับ แล้วก็ทางเราก็จะส่งให้ตัวต่อตัว ด้วยอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ นั่นก็คือ นะครับ Facebook Fanpage เช่นกันนะครับซึ่งเราก็จะมีหลายๆช่องทางนะครับเพราะว่า นะครับ character ของแอดมินแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนนะครับในกลุ่มในอะไรนี่ เขาก็จะนะครับทางใครก็ทางมันนะครับก็จะมีแนวทางของตัวเองนะครับดังนั้นนี่นะครับไม่ว่า ผมจะแนะนำเพจไหนก็ตามนะครับ ก็คือ นะครับผมการันตีให้ทุกเพจนะครับที่ผม ที่ผมแนะนำไปนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลนี่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ผมเลยนะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็ผมจะการันตีความแท้ให้ทุกรายการอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะนะครับ กดเข้าไปในลิงก์นะครับที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูนะครับ แล้วก็กดติดตามกันเยอะๆนะครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมานะครับพบกับวัตถุมงคลนะครับใหม่ๆ นะครับที่ ถือว่าเป็นครั้งแรกครับที่นำมา ให้ชมกันนะครับตั้งแต่ ต้นปีนะครับต้นปีนี่มีมีดวัดตีออกมานะครับชุดแรกเลยก็จะเป็นน่องสิงเล่มนี้นะครับ ใบวิ้งๆแบบนี้ก็คือเป็นต้นปีจริงๆนะครับสวยงามนะครับเพื่อนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยจะถือว่าเป็นลายที่ ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยไม่เกี่ยวเลยนะครับ ยิ่งเป็นต้นปีแบบนี้นี่หายากเลยนะครับเพราะตอนนี้นี่ไม่ว่าจะเป็นลายอะไรก็ตามนะครับหาหาง่ายพอๆกันนะครับถ้าเป็นปีหกสี่นะ นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นปี ต้นปีหกสามลงไปเนี่ยนะครับเสมาครึ่งใบเนี่ยจะนิยมสุดนะครับบอกกันเพื่อนไว้ก่อนนะครับฟังอย่าหลงทางนะครับ นะครับ ตอนนี้ปีหกสี่เนี่ยนะครับทุกลายมีหาง่ายหมดเลยนะครับไม่ ไม่ได้หายากนะครับแล้วแล้วแต่จะชอบนะครับอย่างถ้าอยากได้ต้นปีใบวิ้งวิ้งแบบนี้ก็ต้องน่องสิงเลยนะครับเพราะว่าที่อยู่ตรงนี้นี่นะครับมีต้นปีอยู่แค่ สองลายนะครับนั่นก็คือเสมาเต็มใบกับน่องสิงนะครับนี่นะครับใบจะวิ้งวิ้งแบบนี้เลยนะครับ ดูทรงของมีดก็จะแตกต่างกันนะครับอย่างอันนี้จากนารายณ์ก็เหลือเล่มสุดท้ายนะครับเข้ามานะครับ ถึงจะเป็นเสมาครึ่งใบก็ยังเป็นที่นิยมเช่นเดิมนะครับเพื่อนนะครับ ความสวยงามนั่นเองนะครับ ที่ผมจะนำเสนอคลิปนี้ก็คือนี่เลยนะครับ สองจุดห้า นิ้วนะครับ นะครับแกะเป็นฤาษีแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับ พ่อปู่ฤาษีนะครับบรมครูอันสูงสุดแห่งศาสตร์ทั้งหลายทั้งปวงนั่นเองนะครับ ท่านคือครูทุกๆอย่างนะครับ นะครับบูชาไว้นี่นะครับถือว่าเป็นสิริมงคล อย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับใครที่ทำกิจการงานสิ่งใดอะไรก็ตามนะครับเพื่อนนะครับ ช่างที่ตี ช่างที่แกะแล้วก็ตีมีดรุ่นนี้ก็คือช่างพีทนะครับ ต้องไปถามคนแถววัดให้ด้วยนะครับเขาจะรู้จักกันดีนะครับ ก็คือไม้ที่ใช้เนี่ยด้ามและฝักเนี่ยทำจากไม้คูนตายพรายนะครับ ซึ่งเป็นของธนสิทธิ์นะครับมีฤทธิ์มีอิทธิฤทธิ์ในตัวนะครับ คนโบราณในเกจิอาจารย์ต่างๆเนี่ยนิยมเอามาทำเป็น นะครับวัตถุมงคลนะครับไม่ต้องเสกก็มี ก็มีอิทธิฤทธิ์นะครับมี นะครับมีพุทธคุณนะครับและยิ่งได้มาเสกโดยนะครับเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดเรื่องของเรานะครับ ยิ่งจะเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ชุดนี้นี่ช่างพีทตีมาส่งเพียงห้าสิบเล่มเท่านั้นนะครับประมาณห้าสิบเล่มเท่านั้นนะครับ นะครับ แล้วก็อยู่ที่ผมณตอนนี้นะครับสิบเล่มนะครับที่เหลืออีกสี่สิบเล่มก็กระจายไปเก็บกันหมดนะครับดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ของดีที่มีน้อยจริงๆนะครับมีดวัดนี้ นะครับก็มีชุดนี้แหละครับผมไม่รู้ว่าจะออกมาอีกไหมแต่ยังไม่เห็นนะครับตั้งแต่ต้นปีมาเพิ่งจะเห็นนะครับ แกะเป็นพ่อปู่ฤาษีนะครับ แล้วก็ผมเปิดก็ราคาไม่แรงด้วยนะครับแล้วก็สวยทุกเล่มนะครับเพื่อนนะครับ อ่าเป็นลายเสมา เต็มใบทรงเครื่องนะครับเพื่อนสวยงามมากนะครับ อ่า เก้าเล่มเท่านั้นนะครับใครที่สนใจรีบทักมาเลยนะครับ บรมครูอันสูงสุดแห่งศาสตร์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ พ่อปู่ฤาษีนะครับ นะครับ มีความสำคัญใน นะครับ ใน ศาสตร์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศนะครับ พ่อปู่ฤาษีนะครับล้วนแล้วแต่มีผู้กราบไหว้บูชากันนะครับนับถือกันเยอะนะครับพระพรหมนะครับแล้วก็ เทพ ศิวะอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นคติความเชื่อที่ ถ่ายทอดกันมายาวนานมากนะครับเพื่อนนะครับ อย่างมีดปากกานะครับ สองจุดห้า นิ้วไม้ขนุน นะครับก็ยังมีแบ่งปันนะครับเพื่อนหรือจะเป็นสาริกาไม้คูณตายพายแบบนี้ก็มีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับ หรือจะเป็นมีดวัดเขาล้อนนะครับพุทธคุณสูงนะครับ เหล็กศาลาเก่าหลวงพ่อเดิมนะครับก็มีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็เพิ่งเข้ามาใหม่ก็เป็นเจ็ดนิ้วกงจักรนารายณ์ นะครับด้ามกระดูกฝักไม้แบบนี้เลยนะครับ ช่างธนัชชัยนะครับ นานๆทีจะเจอแล้วครับช่วงนี้เพราะว่า มีดใหญ่ก็จะไม่ค่อยตีออกมาแล้วนะครับ สวยนะครับเพื่อนๆนะครับใครที่สนใจนะครับเจ็ดนิ้วนะครับ ด้ามกระดูกนะครับลายกงจักรนารายณ์นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับใบ นะครับใบแล้วก็ฝีมือจะแตกต่างกันนะครับเพราะว่าช่างคนละช่างนะครับ นะครับแต่โตต่อโค้ดโดยเดียวกันนะครับ ใบเจ็ดนิ้วเนี่ยจะเป็นใบแบบ ชุบวิ้งวิ้งเลยนะครับสวยงามนะครับแล้วก็นะครับ รูปทรงของใบนี่จะแตกต่างนะครับ นะครับ พยัคฆ์กบินก็ยังมีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับเนื้อมหาชนวนแบบนี้นะครับหรือจะเป็นนะครับไม้เหล็กขาวแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ใช่ว่าผมมีของนะครับแต่ผมพยายามจะ ไปบุกมานะครับผมเสาะแสวงหามาเพื่อจะให้เพื่อนๆได้เก็บสะสมกันนั่นเองนะครับนั่นก็คือมีดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเพื่อนนะครับ ซึ่ง นะครับผมไม่ได้จองไว้เลยแม้แต่เล่มเดียวนะครับแล้วก็พยายาม นะครับ มีลูกค้าทักมาก็พยายามหาข้อมูลว่าทำไมมันถึงหายากทำไมเขาถึงไม่ เอามาลงกันนะครับคนที่เช่าเก็บไว้เนี่ยครับจองเก็บไว้เนี่ย นะครับ เขาเก็บไว้เลยนะครับเว้นแต่คนที่ตั้งใจจะเก็งกำไรจริงๆถึงจะเอาออกมาแล้วก็หลุดมาอยู่แค่ไม่กี่เล่มนะครับเจอน้อยมากนะครับบอกบอกตรงเลยนะครับ ดังนั้นนี่ผมจึงเสาะแสวงหามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับราคาเท่าไหร่ผมก็ซื้อติดมือไว้ก่อนเพราะว่า ศักดิ์ศรีรุ่นแรกนะครับที่นะครับเลื่อนสมณศักดิ์นะครับตั้งแต่หลวงพ่อท่าน นะครับ ที่คนรู้จักกันมานะครับเล่นหากันมาตั้งแต่ปีห้าเก้าขึ้นมาเนี่ย ถือว่าเป็นรุ่นแรกครับที่เลื่อนสมณศักดิ์นะครับเพื่อนนะครับ อย่างสาริกาแบบนี้นี่นะครับด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับอันนี้เล่มประจำตัวผมนะครับก็เอามาโชว์นะครับเพราะว่าที่ผมนี่มาเท่าไหร่ก็หมดนะครับเพื่อนนะครับ ฟังนะครับมาเท่าไหร่ก็หมดนะครับหลุดมาที่เล่มสองเล่มวันนั้นมาสิบเล่มหมดเลยนะครับ นะครับมาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับใครที่สนใจก็รีบจองไว้นะครับจะมาอีกประมาณสิบเล่มนะครับ ทักไปก่อนเลยนะครับแล้วก็นะครับ แจ้งชื่อที่อยู่ไว้นะครับผมรับจองให้นะครับ ส่วนสาริกาก็มีเข้ามาอีกประมาณสิบเล่มเช่นกันนะครับเพื่อนนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้มีของดีไว้ใช้นะครับราคาที่ผมเปิดไปเนี่ยก็คือตามทุนที่มา แต่อนาคตเนี่ยมีคูณสองแน่นอนเพื่อนๆผมบอกแค่นี้แหละเพราะว่ามันเป็นศักดิ์ศรีมีดเลื่อนสมณศักดิ์รุ่นแรกนะครับแล้วก็สร้างน้อย นะครับเพื่อนนะครับสร้างน้อยจริงๆนะครับ อย่างสาริกาวันนี้ก็ต่อโค้ดปุญญากาโมนะครับแล้วก็โค้ด พัดร้อยปีนะครับแล้วก็ตอกลายเสมาครึ่งใบหรือเสมาครึ่งเสี้ยวนะครับจะตอก หมายเลขโค้ดฝั่งนี้นะครับ อ่าแล้วก็นะครับส่วนห้านิ้วเนี่ยก็จะรายละเอียดก็จะดีหน่อยแต่ นะครับราคาเนี่ยขึ้นอยู่เลยนะครับ สาริกากับห้านิ้วนี่นะครับราคาใกล้เคียงกันนะครับหรือเผลอๆเนี่ยสาริกาแพงกว่าเพราะว่าสร้างน้อยนั่นเองนะครับแล้วก็พกไปมา สะดวกนะครับติดตัวพกไปไหนมาไหนติดตัวสะดวกนะครับกว่าห้านิ้วนะครับห้านิ้วนิยมเอาไว้บูชานะครับห้านิ้วนี่สร้าง หนึ่งพันห้าร้อย เล่มนะครับส่วนสาริกานะครับสี่ร้อยเล่มเท่านั้นนะครับราคาจึงสูสีกันหรือสาริกาอาจจะเหลื่อมกว่าเล็กน้อยนะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับ ส่วนลายที่ตอกนี่ก็จะเป็นนะครับก็จะเป็นลายนะครับพระเจ้าห้าพระองค์นะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็จะมีนะครับโค้ด ปุญญากาโมนะครับแล้วก็ โค้ดพัดร้อยปีนะครับ แล้วก็ ยันตรีนิสิงเหนะครับแล้วก็เสมาครึ่งเสี้ยวนะครับทรงพัดยศนั่นแหละครับแล้วก็ ยันครูทั้งหมดที่เห็นนี่เป็นยันครูของหลวงปู่เทศวัดสระทะเลนะครับซึ่งมีความเกี่ยวพันกับหลวงพ่อเพราะว่าหลวงพ่อท่านเป็นเหลนแต่แท้เลยนะครับ แล้ว ท่านก็ยังได้วิชามาจากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเช่นกันนะครับ ดังนั้นนี่มีดรุ่นนี้นี่ ใครที่ได้รับไปนะครับลูกค้าทุกคนเลยนะครับทักกลับมาทุกคนนะครับบอกว่ามีดสวยงามมากนะครับ ยังอยากได้อีกเล่มก็พยายาม จะทักยังเก็บเงินบางคนก็ต้องเก็บเงินเพื่อจะ มาปิดเข้าไปเก็บเพิ่มอีกนะครับบางคนเอาไป สองเล่มก็กัน กันเพื่อนมาแบ่งนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้ามีเล่มเดียวเนี่ยเดี๋ยว เจอจีบ เดี๋ยวเพื่อนมาหักคอไปก็จะหายากอีกนะครับ ก็เลยต้องเช่าไปคนละสองเล่มสามเล่มก็มีนะครับ ดังนั้นนี่นะครับผมพยายามภูมิใจนำเสนอเพราะว่า นะครับอย่ารอให้แรงก่อนนะครับตอนนี้นี่ผมตามทุนอยู่นะครับบวกก็บวกขึ้นมาอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองไม่ได้ไม่ได้แพง ไม่ได้แพงกว่าเดิมแบบเวอร์นะครับแต่อนาคตเนี่ยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับคุณพระปราบมารนะครับไตรมาสนะครับมีวันเกิดปีหกสามเนี่ย นะครับ ผ่านไปแค่ไม่เท่าไหร่นะครับราคาไปเท่าไหร่แล้วนะครับ นะครับแต่ราคาจองเนี่ยคูณสี่นะครับ คูณสี่คูณห้าแล้วนะครับดังนั้นนี่รุ่นนี้นี่ศักดิ์ศรีหรือความเป็นไปได้นะครับอันนี้ผม ก็บอกไม่ต้องเชื่อผมนั่นเองนะครับแต่เอาที่ตามเซนส์นะครับ ก็คือผมรู้สึกแบบนั้นนะครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับแต่ตามข้อมูลเนี่ย นะครับ อย่างแหมที่ใช้ก็เป็นแหมแป๊ะตั้งนะครับซึ่งผมเคยถามผู้รู้ว่า มันเป็นยังไงนะครับส่วนใหญ่จะเป็นถ้าเจอก็จะเป็นแหมสามกษัตริย์ปกตินะครับแต่แป๊ะตั้งเนี่ยนะครับเขาบอกว่านี่ครับ จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยชุดหนึ่งนี่ก็หลายร้อยแล้วนะครับคือจะแพงนะครับจะแพงกว่าแหมสามกษัตริย์ทั่วไปนะครับแหมแป๊ะตั้งเนี่ยนะครับ นะครับก็คือจะเป็นแหมที่ มีราคานั่นเองนะครับรองจากแหมเงินนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกแหมเงินในศักดิ์ศรีดีเลยนะครับ อย่างรุ่นนี้ก็จะเป็นแหมแป๊ะตั้งนะครับ แล้วก็นะครับ มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์นะครับ เอ่อเอาง่ายๆเลยนะครับตั้งแต่มีมาเนี่ยผมไม่เคยเห็น มีดที่ตอกลายแบบนี้นั่นเองนะครับ น่าจะเป็นรุ่นแรกที่ตอกลายแบบนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะครับสวยไม่เหมือนใครนะครับสวยงามนะครับลูกค้าทัก เข้ามาทุกคนว่ามีดรุ่นนี้สวยงามเข้มขลังมากนะครับสมการรอคอยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องนัวของเรานะครับเพื่อผมจะได้มี นะครับกำลังใจในการอัดคลิปเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไปนะครับแล้วก็มีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเช่นเคยนะครับรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับใครที่ไม่อยากจะไปเสี่ยงในกลุ่มในอะไรก็ทักมานี่คุณโอนเงินโอนเงินมาในคุณได้ของแน่นอนนะครับรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับแอดไลน์เข้ามาเลยนะครับหรือ ลิงก์ Facebook Fanpage แปะไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดให้ด้วยนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญปัญญาปฏิภาณธนสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับ ขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม